วันนี้มาเปิดบ้านเก่าให้ดูค่ะ แล้วก็มาอัปเดตบ้านใหม่ด้วยนะคะกลับไทยมีคนถามเยอะมากก็อยากให้ลงวิดีโอบ้านเก่าบ้างอยากเห็นว่าอยู่ยังไง บ้านก็จะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ค่ะ บ้านนี้ก็คือมีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนเราเกิดค่ะ เป็นบ้านแบบสมัยก่อนที่เป็นห้องโถงกว้างๆ เวลากลับบ้านก็ไม่ได้มีห้องนอนค่ะก็จะเอาตู้เสื้อผ้ามากั้นให้ เอาวิดีโอนี้ให้พ่อกับแม่สามีดูด้วยนะคะ ตอนที่กลับมา ตอนนั้นหลังแต่งงานเรากลับบ้านคนเดียว มีแต่คนถามว่าทำไมไม่พาสามีกลับด้วย เอาจริง ๆ ไม่ได้อายหรือว่าอะไรที่มีบ้านเก่านะคะ แต่มันไม่มีความสะดวกสบายค่ะ เรารักเขาเราก็อยากให้เขาอยู่ที่สะดวกสบายนะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเขารักเราจริงบ้านยังไงเขาก็อยู่ได้ แต่เป็นเราเองที่ไม่ได้อยากให้มานะคะ ส่วนอันนี้เป็นบ้านใหม่ค่ะ อัปเดตตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ก็เข้าเกือบจะครบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาออกมาวางค่ะ ที่บ้านก็จะถือเคล็ดที่ว่าจะต้องขึ้นบ้านใหม่ก่อนค่ะ ก่อนที่จะเอาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ออกมาวาง ตอนขึ้นบ้านใหม่ก็จะเป็นบ้านโล่งๆพอมีคนมาขึ้นบ้านใหม่ก็จะได้มีสถานที่กว้างๆค่ะแต่พวกผ้าม่านม่านพับต่างๆ ตอนนี้ก็คือติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอติดผ้าม่านบ้านก็ดูแบบอบอุ่นมากขึ้น ดูเป็นบ้านมากขึ้นค่ะ สีของผ้าม่านก็คือเลือกตามสีของพวกเฟอร์นิเจอร์โซฟาต่างๆนะคะแล้วก็เป็นสีที่แม่ชอบด้วยค่ะ หลายคนอยากเห็นรีวิวบ้าน จะบอกว่ากลับไปไทยรอบนี้จะถ่ายรีวิวให้ดูเต็มๆอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่พร้อมนะคะสำหรับคนที่ถามว่าบ้านใหม่กับบ้านเก่าอยู่ห่างกันมากไหม จะบอกว่าอยู่ใกล้กันเลยนะคะ คือวิวหน้าต่างที่มองออกไปก็จะเห็นบ้านเก่าอยู่ตรงนี้เลยค่ะ